ตายหนึ่ง อาร์ คิว หนึ่ง
ต้องเอาอะตัวนั้น
เดี๋ยวซุดเอาหนึ่ง อาร์ คิว ลงข้างล่าง สวย
ร้าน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 มาร้านมา
เรียบร้อย
สวย
โอ้
คนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกัน
ยิงกลับมานี่ โอ้โหขาดหนึ่งไอ้สัตว์
น่าจะยิงพร้อมกูไอ้เหี้ย ซ้ายเนินนี้ตัวหนึ่งอะ
Enemies ahead!
มันรู้พวกมึงเหรอใช่ปะกูกันหลังให้อยู่นะ
รู้แล้ว
โอ้ยกูโดนยิงเออเหี้ย
อ่า รู้
หลบได้หลบได้
กูดูหลังให้อยู่
กูไม่น่าเข้ากับมันเลยเอิญมียา
มึงไปโดนยังไง
ถ้ามันไม่ได้ก็ฝืนถ้ามัน
ไม่มันโดดตัวขวา กูยิงตัวซ้ายอยู่
ถ้ามันไม่ได้ก็อย่าฝืน
มียาใหญ่ปะกูมีแค่เดียว
เนี่ย เนี่ย
เออทิ้งเลยทิ้งเลย นี่คอมเพลนกูให้
ไม่เอามี
มึงมียาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ลงห้าวิกำลังบีบ
ไม่ มีห้าก้อน
หลังเราน่าจะเคลียร์กูดูหลังเนี่ย
ถ้าเราอยู่ตรงนี้นานเสียเปรียบนะไม่งั้นก็ลงสู่บ้านก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
อืม
มันหลายตี้มากนะ
ไอ้น็อกแล้ววะ
น้องหนึ่ง
อ้าวสวยตรงไหนเนาะ
เอาเฮียกูวนเลยสัตว์
ตรงร่อง
ตีได้ปะหรือไม่ได้
มีบนยอดต้องเปิดดีกว่า
มันยากเหรอพี่มันมี
โอ้ยากงั้นก็ไม่ต้อง
มันยอดน็อก
เปิดน็อก
เอาน้องอีกหนึ่ง
มันยอดน็อก
ว่ะเอาดิเอิญ
อ้าวเฮียไอเบียร์ชนเนี่ยกูซ้ายมือ
อ่ะตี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 
มาดิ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 
ตีร่องเลยตี
ออกขวามาเบียร์วน
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
ร่องเลย
ชนเลย
นี้ตรงนี้
Watch out!
ตรงนี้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 มันชุบกันมันชุบกันมันชุบกัน
กูไปชนร่องเลยนะ โอเคโอเค
ตีร่องเลยตีร่องเลย
ออกขวานะเบียร์
น่ะ
ไอ้โคไม่ได้ไอ้โคไม่ได้ มันอยู่ตรงร่องนี้นะ
เออมันอยู่มันอยู่ร่องน่องหน้ากูเสียงหลุดสองตัว
ร่องนี้เลย
ไอ้โคบดิ เฮ้ยเน็ตดัก
ดูอยู่ดูอยู่
แป๊บนึงเบียร์เนี่ยดักเบียร์เนี่ยดัก
เน็ตดักเออเน็ตดักเน็ตดักเน็ตดัก กูขึ้นร่องกลางได้ปะวะถ้ากูขึ้นร่องเออมาดิมาดิตามกูมาดิ
ปาดเลยเบียร์ส
มามา
เล่นเบียร์เล่นเล่นเล่นเบียร์เล่น
แนปปาดเลย สแนปปาดเลยเบียร์สแนปปาดเลย
สายตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สายน็อกสายน็อกหมดหมดหมด
หมดป้าหมดป้าหมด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 
เหลือตัวเดียวเอาสวย
สวยสวย
หมดหมด
สวย
เชี่ยแท้
สวยสวยพี่สวย ขับรถมาอย่างไวเฮียรถคว่ำ
เปลี่ยน เอ็มโฟร์ แล้วสัส
สวยพี่สวย ไปละ กระจายโซนกันหน่อยละกัน
บอกแล้วถ้าเราตีมันได้เราจะได้ตรงนี้
คือจะเชื่อดีดีปะเนี่ย
นี่แหละตำรากู
เมื่อกี้วนรถแล้วเหรอ
อืม
ไม่ตอนแรกจะลงไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว
วิ่งกลับไปคือกะชิวๆแล้วไอ้บอลน็อกเท่านั้นแหละกูคว้ารถออกแม่งเลย
ตัวเปิด
ตัวเปิดฝั่งทนมา
เย็ดเคสไนไอว่ะเฮียนานๆทีจะยิงคน
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิน
เฮียบูลลี่
เกิน
คนไม่ค่อยจับคนเขา
บูลลี่เฉย
เออ
อ่าโทษโทษโทษ
ไม่ค่อยเห็นไง คนไม่ค่อยจับไง
เนี่ยตอนแรกก็ฟังพอได้หรอกสักพักหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวให้กูน่าเปิดล็อกเลยวะ ยิงมันไปก็ดีแล้ว
โอ้ยเชี่ยมีคุณแปดด้วยว่ะ
ศพนี้ก็มีคุณแป๊ดศพผมนั่นแหละผมทิ้งไป
เนี่ยวงเรามึงขึ้นเขาดิ
ขึ้นเขาดิเชี่ย
เออ
ขึ้นเขาดิ เอ้ยไอ้รถขึ้นเอารถเอารถคันแดงขึ้นเอา
ไม่มึงเดิน
เอา
รถคันแดง
มึงวิ่งขึ้นก็ได้นะเว้ย
รถเอารถมันเอารถมันขึ้นไปได้นะเอารถมันขึ้นไปได้นะ
เอารถง่ายกว่าเบียร์ขึ้นไปเลยเอาไปทำบังเกอร์
อ่ะกูเองงั้นอะ
ขึ้นไปสองก็ได้
ใช่ใช่รถเราเยอะรถเราเยอะรถเราเยอะ
ไอเบียร์มากับกูก็ได้มา
ไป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 ขึ้นไปขึ้นไป
มาดิ
เก็บ
มึงเป็นใช่ปะ
เก็บกระสุน
เออ
เก็บกระสุนไปรวมไว้ตรงร่อง
ไปฝั่งนี้ก็ได้ โอ้โหรถ
เอ้ยเหี้ย เอ็มโฟร์
มึงจะมาเข้าเกียร์อะไรตรงนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหลือนี่หว่า
เฮียก็ชิลเลยวะ เราทำบังเกอร์เบียร์ปิดสักทางหนึ่ง
เก็บตู้นี่ ไม่เก็บแล้ว
เฮ้ยมันมี buggy อยู่ข้างบนด้วยว่ะ
ปิดปิดสักทางปิดซ้ายดีกว่าวะขวา
จริงเหรอ
อืม
เราเพื่อนอยู่
กูขยับ buggy มา
เก็บกระสุนมาตุนไว้ก่อน
เฮียกระสุน refill ไว้เบียร์ <laughs> เดี๋ยวกูมา drop ไว้ตรงนี้
ใช่เหรอ ข้างบนน่ะเหรอ
<laughs> เดี๋ยวกู drop ไว้ตรงนี้ กู drop ไว้ก่อน
<laughs> กูยิงทิ้งยิงขว้างเลยนะเอิญ ถ้างั้นนะ
โหมันพกกระสุนเยอะด้วยนะตัวบน
มีอะไรก็มาเก็บตรงนี้เอาแล้วกันนะ
เออ
มาอีกแล้ว
มีอะไรก็มาเก็บเอาเดี๋ยวเอารถไป
เฮ้ยตรงนี้มีนะม้าเขียว
กระจายหลายๆที่ก่อน
อืม
เบียร์เก็บน้ำมันเอาไปโยนที่อื่นดิไปโยนแล้วก็ยิงทิ้ง
ทำไมวะ
เกะกะ
กูไม่เก็บ
ไอ้ไอ้เอา
เฮ้ยข้างล่าง
ไม่ได้ดิ
หลุมนั้นมาเลยไอ้
มีนี่
กระเป๋าสามเบียร์มึงมา
กูมีแล้วกูมีแล้วกระเป๋าเรา
ไอ้ไอ้มากันตรงนี้ให้หน่อยไอ้มาฟ้าให้หน่อย
งั้นมึงมาเอากระสุนเขียวไปอีกดิ
ตรงไหนพี่
ไอ้กัน
รถเราโดน
ปล่อยปล่อย
ตรงนี้ให้หน่อย
จอดแล้วนะ
มันจอดรถ
ปล่อยหลุมเลยปล่อยหลุมตรงกลางไปเลยเพื่อนมัน
ไป
ยิงล้อก่อน
เล่นได้
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูล่วงสวยงามกูล่วง ไอ้สัส
โอเค
ม้าเขียวมีพี่
เนี่ยเล่นตรงนี้ให้หน่อย
ได้
โอเคโอเคกันกันให้หน่อยตรงนั้นอ่ะ
แล้วกูลงไปฝั่งมันได้ป่ะวะเนี่ยกูล่วงมาตรงเนี้ย เชี่ยกูต้องลงเขานะไม่งั้นกูโดนขวายิงฟรี รับกูหน่อย เอิญกดกดให้หน่อย
ไอเบียร์เก็บกระสุนข้างล่างมาด้วย
เอาอีกเหรอวะของกูเต็มแล้วดิเอิญกูไม่ได้ทิ้งข้างบนไว้อะ
ฮะ
ก็ก็เก็บแล้วค่อยขึ้นมาก็ได้
กูไม่ได้ทิ้งลูกกระสุนกูไว้ไง
ก็เก็บก็เก็บดีก็เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เก็บ มันมีเวลาอยู่
ถ้ามึงได้กระสุนข้างบนเยอะมึงก็มึงก็ได้สาดเยอะ
อ่ะได้
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่หมด
ก็ถึงจะไว้ทิ้งข้างบนเลย
ว้าวอีก
ไอเอิญมันทิ้งไว้แล้วดิทิ้งไว้ข้างบนสามร้อยแล้ว
วงหน้าน่าจะติด
รถมีเหลือเยอะใช่เปล่า
เก็บอีกเก็บอีกไม่พอเชื่อกูดิไม่พอหรอก
แต่กูวิ่งขึ้นก่อนงั้นนะรอกูแป๊บ
รถไม่มีข้างบนอ่ะแตกหมดแล้วกูยิงระเบิดทิ้งหมดแล้ว
เฮ้ยกูวิ่งขึ้นไม่ได้แล้ววะไอ้เหี้ยกูโดนข้างหลังยิง
ไม่ไม่ด้านล่างเหลือเต็มเลย
Location.
เอาถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นกู refill ของกูเองห้าร้อยเนี่ยสัส
ได้ละกูขึ้นมาแล้ว
เจอรถคอให้หมดนะสัตว์ไม่ต้องเกรงใจรถแม่งนะ เอิญโคบกูได้ใช่ปะมุมนั้นอ่ะสวยโคบกันได้หมดเลย
โอ้ย
อยู่อยู่เฮียเฮีย
พี่โคบไอได้
มันยิงก
คือ
ู
แต่ไม่เห็นตัวที่ยิงว่ะมันไม่เปิดมุมไว้ป่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
มันอยู่บ้านโคบยากอยู่ที่ต้องเดี๋ยวกูต้อง
เฮ้ยพี่ดีรถ
smoke เล่นเพราะว่าบ้านบ้านมีอะ
หลังเนินที่มาร์ค
อืมอืม
ถ้ามีคนมาแล้วบอกไงกูต้อง smoke แล้วเล่นบนเขาเอา
โอเคโอเค ยิงให้
กูเฮียกูร่วงเนี่ยโคุย
แล้ว ยู เอ็ม พี กูว่าไม่ได้ใช้อีกอะตอนนี้กูดู
ดิ้นอะไรสัก
มันจอด
Watch out!
อ่ายิงอยู่ยิงอยู่
เออมันขึ้นได้แค่คนเดียวนะเว้ยกูไม่ได้อยู่กับมึงนะ
ไอ้ตรงนี้มีคนว่ะ
Watch out!
มีรถมาจอดเฉยเลย
นักจอดรถอยู่แล้ว
เฮ้ยเนินนี้มีนะ มักเหลืองอะโอ้โห
เฮ้ยวงกลับว่ะ
อืม
เฮีย refill ตั้งนาน
วงไปนู่น
โอ้โหเฮีย
ไม่ไม่เล่นหน้า
ไปไหนอะ
ดี
เนินได้มันยังเล่นเข่าได้
เล่นนี่เล่นเล่นนี้ก่อนเออเล่นนี่ก่อน
เล่นเข่าได้แต่ต้องเคลียร์ว่ะเพราะว่าตรงนี้
อ่า
อยู่ดีๆไม่มี
Watch out!
เคลียร์มึงเคลียร์ให้ได้มึงเคลียร์ให้ได้
รถตู้มาจอด แล้วก็ต้องไม่ให้บ้านออกอ่ะ
ไม่จะ จะให้ใครไปพิงอะให้กูไปพิงก่อนเปล่า
ล็อกดิไปเบียร์
ไม่ไม่ต้อง
กูว่าต้องพิงสองอย่างต่ำว่ะห้องน้ำอ่ะ
เอาไปไป
มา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 
พิงสองอย่างต่ำอ่ะเผลอๆสามเลยก็ได้
ไป
อ่ะกู
เพราะกูอยู่
ไปพี่ไป
กันหลังให้ไม่ให้หลังเข้ามากูกันหลังไม่ให้หลัง
กับเขาแล้ว
ไอ้มาแม่งยิงกดกูไม่พัก
เข้ามา
ที่ปล่อยหลังได้เพราะกูอยู่
เลย เฮ้ยคันนี้รถน้ำมันหมดแล้ววะเอิญมึงฝากฝากเอิญมึงขับโดดลง
อ่ะโอเคโอเคโอเค
buggy ลงมาได้ป่ะทิ้ง buggy ลงมาไอ้สัส
ไม่ไม่ทิ้งระเบิดไปหมดแล้วกูต้องเดินลง
เอาใช่เหรอ
โอ้ยจะโดนบ้านซ้ายวะ
ล็อกปะวะไอ้เหี้ยไม่น่าหรอก
ไม่ไอ้พิงห้องน้ำนี่
โหโดนบ้านขวา
เฮ้ยมันขับเข้าไปแล้ว
ระวังระวัง
Enemies ahead!
บ้าน
ระวัง
Watch out!
ซ้ายอะ buggy ขับเข้าไปข้างบน
ระวังระวังกูเห็นรถมีรถขึ้นไปมีรถไปหน้า มึง
Watch out!
ตรงไหน
มีรถมีรถเข้าไปตรงนี้แล้วนะ mark เหลือง
มันเป็นศพแล้วเว้ยรถตู้อ่ะเออ
อ่ามีรถเข้าไปทาง mark เหลืองนะ
อ่ะกูไปให้ก่อนกูไปก็ให้ก่อนนะ
เฮ้ยคนนึงอ่ะดูหลังไว้ก่อนนะแต่
อ่า
อ่าได้
กู
ใช่มันเป็นศพไปแล้ว
ได้ได้ไอ้รถรถเบียร์ไม่มีนะอีกคันหนึ่งน้ำมันหมดไปแล้ว
มีรถตู้มันอ่ะ
ล่างเนินล่างเนินหน้ากู อยู่ล่างเนิน เลย
Enemies ahead!
ผมไม่รู้ว่าขวามีหรือเปล่าพี่ดิ
ใช่ใช่ดิแต่มันเป็นรถ buggy ไปคันเดียวไม่มี
รอแป๊บ
ใช่ใช่
คนซ้อน
ให้ไปพิงเปล่า
ใช่ใช่กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เฮ้ยรถใหญ่พูดผิด
ให้ไปพิงเปล่า
มากับกูไอ้เบียร์มาไอ้อยู่ตรงนั้นไปก่อนไอ้
เอาคนนึง
ได้
ยิงฟรีตรงที่กู
มาดูหลังเอากูไว้ก่อน
เบียร์
ยิงฟรี
อ่าเดี๋ยว
ไปเอารถตู้ดิ
เบียร์ต้องไปเอารถตู้
เฮ้ยรถมาใต้มึงทางซ้าย
Enemies ahead!
อ้าวไม่ได้เลยพี่ดิต้องรับนี่ก่อน
ขับมุดไปแล้วขับมุดไปแล้วไม่ไม่ไม่
อ๋อมันมุดใช่ปะ
โอ้โหกูน็อกไอ้เหี้ย
มันมุดไปแล้ว
เอาตัวอะไรอ่ะ
ตัวพี่ safe เปล่า
โดนโดนโดนไกลๆยิงโดนไกลๆยิงตรงนี้
แล้วทำไมมึง
กูจะไปยิงตรงนี้มามามาไอเบียร์มาดิ
save อยู่
เออกำลังไปเออรู้แล้ว
รออะไรล่ะเบียร์ มาเร็วมาเร็ว
วิวให้อยู่
รถตู้มันโดนจัดล้อไอ้
ขับรถไป
โอเค
มันอยู่ในหลุมเนี้ยหลุมที่ไอคิวเคยอยู่อะจำได้ปะ
หลังอ้อมไปแล้ว
เอเอโนวาเคยอยู่อะใครได้ดูแข่งอะหลุมนั้นอะมีแค่สองคน
ได้จำได้ อ่าดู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 ริมหนุนใช่ปะ
มีแค่สองคนใช่หลุมตรงริมหนมแค่สองคนไม่ต้อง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  smoke ไม่ต้อง smoke เปลืองเปลือง
แต่ว่าไปหลังเลย
หลังเราน่าจะเคลียร์แล้วว่ะเออ
มึงต้องระวังบ้านออกอย่าเพิ่งน็อกเว้ยบ้านต้องออก
มันอ้อมสายแล้ว บ้านไหนบ้านปูนเหรอ
อืม
เออหรือว่าอันนี้คือตี้บ้านวะเหมือนแม่งออกมาจากบ้าน
มันใช่มันออกมาจากบ้านดิไม่งั้นมันจะ เอ้ย
มีมีมีอยู่มีอยู่บ้านปูน มีอยู่
Enemies ahead!
บ้านปูนมีอยู่เห็นวิ่งอยู่
เอ้ยบ้านปูนวิ่งอยู่
เออต้องลงละ
ปูนนี้เหรอปูนนี้เหรอ
Watch out!
วงมา
ใช่ปะ
ใช่ใช่ปูนนั้นปูนนั้น
อ่ะรับรับปูนให้หมดเออ มามาเรามารับปูนก่อนเดี๋ยว
กำลังจะออก ปูนกำลังจะออกรู้แล้วรู้แล้ว มันเหมือนจะแง้มเรา
ล็อกให้หน่อยเออต้อง
ไอไปเล่นกับเพื่อนเลยก็ได้
พี่ดิ
โอ้ยเอ้ยกูน้อยอีกแล้ว
มามามา
มันขับรถมาทิ่มแล้ว
เฮียมันตีมึงแน่
มึงก็ชุบดิ
แต่เลยแต่เลยกูกับไอ้กำลังไป
มานะมันจะมาชุมันจะมาตรงนี้เอิญมาส้มกู มาสองคัน
ไอ้จอดริมวงพอนะจอดริมวงนะ
อ่า
สองคันมาจอดกูใต้ถนน
เน็ตไปเน็ตไปเล่นเน็ตไปเล่นเน็ตไปเล่นเน็ตไป เอานะเอานะ
มาแล้วนอกวงไอ้สปีด
ตี้มันเหรอ
ตีมันตีมันมันส่งเพื่อนอยู่
ไม่รู้อ่ะ
แล้วรถที่มา
ระวัง
ตี้มันเหรอไม่คนละตี้เปล่า
ไม่รู้ไม่รู้แต่ต้องตีมึงต้องตีข้างล่างนี้มึงจะต้องเข้ามักเหลือง
คนละตี้คนละตี้
มันมีตัวไกลหนึ่งตัว
ตรงข้าม ไอ้ล็อกไอ้ล็อกตรงข้ามให้เล่นกันสามคนดิ
ได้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 
ไอ้นอนล็อกฝั่งตรงข้ามให้
ไอเบียร์ไอเบียร์ไอเบียร์ smoke ไปเรื่อยๆ smoke เดินไปตี
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทำหน่อยสามคนเร็ว
โอ้โหไอ้เหี้ยสโมกแม่งกดยากชิบหายเลยเฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยโดนฝั่งตรงข้ามทนายด้วยเอิญ
กูมาดิเบียร์
มาดิมาดิเอิญเอาดิ
อย่าไปกลัวมึงอย่าไปกลัว
มันก็ต้องตีเบียร์เน็ตเน็ตก่อนเน็ตก่อนเน็ตก่อน
มามามา
มันมีสองตัวว่ะฝั่งตรงข้าม
โอ้โหเฮีย
หน้ากูเอิญ
มันข้ามมันยิง น็อกหนึ่ง
เอาดิ
โห
มุดว่ะมุดเลยมุดเลย
มุดมุดมุดดิมุดดิมุดดิกูมองไม่เห็นปะ
มุดมุดตามกูมาตามกูมา
หมดไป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 ไม่ต้องกลัว
โอ้ยเหี้ย
ใน smoke มั้ง
ไอ้เหี้ยมันยิงไอ้บัคสโมกมาวะ
ปนึงปนึงเติมยาก่อน
ไอ้ปู smoke ลงมาเรื่อยๆมันยังมีอยู่มันยังมีอยู่ข้างมึงอ่ะ
ไม่ไม่ไอ้มีรถเดี๋ยวลงไป
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
รอรอรอเดี๋ยวไอ้ป่วนให้
มันอยู่ไหนวะข้างบนอะ
นี่ปู smoke ข้ามดิเหลือกี่ลูก เบียร์ข้างมึงยังมีนะเว้ยตรงเนี้ย
ไปข้ามนะ
อ่า
กูไม่รู้อ่ะดิเอิญมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยล็อกให้หน่อยดิ
เอาไอ้เหี้ยนี่ดิโอ้โหเหี้ยกูโดนอีกแล้ว ต้องเอาตัวไอ้เหี้ยรถคันนั้นต้องเอารถ
เอิญมึงกูมี
มึงข้ามได้มึงข้ามได้เว้ย
คันนั้น
ข้ามมาข้ามได้แต่รถซ้ายกูมีมอเตอร์ไซค์กูขับไปได้ กูขับไปเติมนะ
ขับมาเลยเบียร์ขับมาเลย
กลัวรถกลัวรถกลัวรถ
ได้เดินได้เดินได้
เจ็บเจ็บน่าจะเจ็บ
ไปไปเอาหน้าวงก่อนเอาหน้าวงก่อนทิ้งหน้าวงก่อน
ไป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 
เอาวงก่อนอย่าเพิ่งบอกมันเข้าเนินนี้ดิเข้าเนินนี้เข้าเนินกู
เดินนะกูเดินนะกูเดินไปนะ
มันยังอยู่มันยังอยู่
เข้าเนินกูก่อน
น็อกน็อกมันน็อกมันน็อกมันน็อก
ไปเนินไปเนินกูมุดอยู่มึงซ้ายวะเอิญ
เข้าเนินกูก่อนอ่ะ
รู้แล้วกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
เออรู้แล้วรู้แล้ว
โดนขวายิงว่ะ
เหินมาได้เกียร์มอไซค์ใครนะบินมาได้
พี่เดียระวังซ้ายซ้ายมา
ตายตาย
กูอยู่กูอยู่ในหลุมแล้ว
รอแปดหน้าวงต้องไปทานก่อน
โอ้กูก็
โอ้โหเฮ้ยขวาแม่งเปิดเต็มเลยนะ เปิดขวาเต็มเต็มเลยเฮียเดี๋ยวกูไป
หลุมผม
มึงไม่น่าเสียเลยเฮีย
เออเออเออใจเย็นเฮียปล่อยให้มันเล่นไป
ไอ้เหี้ยเนินซ้ายกูไม่ต้องขึ้นมา
ถ้ามึงไม่เล่นไม่ได้มึงก็ไปตีมันแค่นั้นแหละไม่ก็ไปอยู่ในพุ่มกู
รอรอก่อน ไม่อยู่ในวงอีกเยอะเลยอีกนานเลยหน้าผมมาแล้ว
มันยังเหลือหลายตี้อยู่นะ
มาแล้วสายมาแล้ว
ได้ยินแล้ว หลุมหน้ากูตัวหนึ่งกูยังไม่ได้ยินเสียงซ้ายเลย
โฟกัส ไม่ ไอหลุมหน้าไอมอไซค์ตายไปแล้ว
ไม่มีเสียงหลุดอยู่มีเสียงหลุดอยู่ตอนนี้เนี่ยหลังต้นไม้เนี่ย
ตายไปแล้ว
Enemies ahead!
กูได้ยินเสียงหลุด นี่ไง
ตอนนี้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วตรงรถตรงรถ ปิดแล้วปิดแล้วสวย
ซ้ายมึงรู้แล้วนะ
ขวามีตัวหนึ่งหลุมอยู่ในวงนะหลุมอยู่ในวงใช่หลุม
ไปเล่นที่มันแทนง่ายกว่า ข้างหน้ากันดีกว่า
ในวง ไปเล่นข้างหน้า ไปนอนข้างหน้านะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวย
หลุมมันอยู่ในวงวะ
ค่อยไปเออค่อยไปตามวงค่อยไปตามวง
ที่มันอะ
เออ
เล่นก็ดีมึงมีบังเกอร์
ขวาตรงนี้มีคนหนึ่งอ่ะ อันนี้คือข้อมูลนะขวาตรงนี้คนหนึ่ง
เห็นเห็นหลุมละ กูต้องวิ่งไปหลุมมันเลยวะ
มาคนหนึ่ง มีควันปะ
ก็ไปดิตัดสินใจแล้วเล่นเอา
ก็ไปดิเฮียมึงตัดสินใจเลยอย่าไปกลัว
ไปแล้วไอ้สัส
ตรงที่กูบอกคนหนึ่ง
แล้วโฟกัสหลังปล่อยทางนั้นเลย
สวยงั้นแหละ
มงมึง
วงเรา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 
ไอเบียร์มึงสามารถโอ้ฟาร์มาชิดนะ
มันมาหน้ากูเลยสัสเออมาช่วย
ไปปล่อยมันเดี๋ยว
เฮ้ยเน็ตมา
กูหน่อยเพื่อน
ช่วยยิง
เน็ตมาเน็ตมา
อุ้ยเน็ตเน็ตเน็ตไอ้เหี้ย หลบก่อน
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยเบียร์เล่นเลย
ซ้ายเพื่อนช่วยกูหน่อยเถอะ
เหลือสามทีมเบียร์ตอนนี้
สุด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 
เออเออ กูจะเอาไอ้เหี้ยนี่
มันครบไก่ตัวหนึ่ง
เอ้ยเหลือสี่ทีม
มันครบไก่ตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่รู้ผมนะมั้ง เห็นสองละ
ใช่มันไม่รู้มึง
ซ้ายมาว่ะ โฟกัสหลังเอา ตายไปเนี่ย
อาร์ คิว
สุดสุดสุด
อันนี้ตายหนึ่ง อาร์ คิว หนึ่ง เดี๋ยวตุ๊ดเอาหนึ่ง
ต้องเอาอะตัวนะ
อาร์ คิว โดนข้างละ สวย
สวยได้อีกหนึ่งคิวแล้ว
ตุ๊ดไม่ครบ ตุ๊ดเหลือสองเบียร์
สุดล้มอีกหนึ่งสุดล้มอีกหนึ่งอ่ะ
เอา ตุ๊ดเหลือสองเหลือหนึ่งแล้วปะถ้างั้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ระวังขวา
มึงนอนมุมนี้
ไม่ชัวร์
ระวังขวา
ได้มึงนอนมุมนี้ได้
ระวังกระบะขวา
กระบะไกลอยู่นอกวง
ใช่ล่าสุด
เจ้าบ่าวขวามีคนเหรอไอ้
อาร์ คิวอาร์
เออมันขับมา
คิวยังเหลือ อาร์ คิวอยู่
มันขับมาก่อนเบียร์จะวิ่งเข้ามาถึง
เมื่อกี้นายน้อยตายนะ
อ่ะฟังกูพุ่มหญ้าอยู่ในวงแค่นั้นแหละ
อ่าโอเคโอเค
แม่งเหลือห้าคน
ไม่ไม่ผมอยู่ในวงแล้วตอนเนี้ย
เหลือห้าคนมึง อันนี้ตุ๊ดเหลือสองใช่ไหมดิ
อืมชุดเหลือสามน่าจะสาม
เออ กูเห็นไกลแล้วไกลสอง ซ้ายซ้ายตอนนี้กูได้ยินแค่สองตัว
ชุดน่าจะเหลือสาม
สามสองหนึ่งใช่ไหม ตอนเนี้ย
อืม
ไม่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 มัน
ใช่
น่าจะสามสองหนึ่งใช่ใช่สามสองหนึ่งชุดมีโอกาสเหลือสามเยอะสุด
เหลือแค่ห้า
ใช่ใช่ เหลือ ไม่ก็เหลือสองอ่ะ
มึงต้องแจมสุดอ่ะอืม
ไม่เอาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เรามึงอยู่ในวงอ่ะเดี๋ยวเขาตีกันอยู่แล้วเดี๋ยวเขาตี
อยากไปเนินหน้าดิ
ไม่ไม่ต้องมึงอยู่ในวงอยู่แล้ว
กันอยู่แล้ว
ถ้าเขาจะหัวกันก็ปล่อยเขาหัวกันไปเลย
อืม
แต่ลาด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 มาลาดมา
เรียบร้อย
สวยสุดเหลือสอง
อ่ะครบแล้วเบียร์ซ้ายสองขวาสองถ้างั้นอ่ะ
เออ
อืมใช่สองต่อสอง มึงออกไปยิงสุดได้ในสัตว์เอาแม่งก่อนดิ
เออล่างขวาเบียร์น่าจะปิดได้
มุมมึงได้เปรียบอ่ะมุมมึงได้เปรียบอ่ะ
เฮ้ย สดจี
เชยใจเย็น
ไอ
จ๋า
ใจเย็นนะ
สัตว์ถ้ามันจะจบก็ให้มันจบไอเบียร์
เออรอก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
ฆ่าสุด ไม่รอไอเหี้ย
อ่ะ
เออวงทางสุด
ไปเลยเหี้ยฆ่ามัน
ไม่เงียบก่อนรู้แล้วกำลังไป
ปล่อยปล่อยเบียร์เล่นเลยพี่ปล่อยปล่อยปล่อยเบียร์เล่นเลย
ขอฟังเสียงหน่อยเถอะ
ปืนอ่ะถือไอ้เหี้ย
กูพูดแค่นี้แหละให้มันจบที่สุด
เออ ไอ้สายมาว่ะ
นี่ไซคนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกัน
ไม่จะขึ้นมาเอากู โอ้โหคนไทยไม่
คนไทยด้วย
มึงช้าไปเว้ยมึง
เอากูเลยไอ้เหี้ย
กัน
น่าจะวิ่งเข้าพุ่มหน้าเลย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยกูบอกให้ไปเอาซูทไอ้เหี้ย
คนไทยด้วยกัน
เออรู้แล้วกำลังจะไปมัน
มึงจะขาดทำไมวะไอ้เหี้ยมันอยู่ตั้งไกล
มึงมึงจะ